ครับตื่นตื่นตื่นแหมหลับแต่เช้าเลยนะ เมื่อคืนเล่นเกมถึงกี่ทุ่ม
หนึ่งตี
หนึ่งตีตะลึงตึงโป๊ะแฮะอะไรของคะตีหนึ่งนะอ่ะอ่ะมานั่งที่นั่งที่
อ่ะนักเรียนคะ
นักเรียนทำความเคารพสวัสดีค่ะคุณคร
สูวัสดีค่ะอรุณสวัสดิ์ทุกคนนะคะวันนี้นะคะ
ครูจะไปประชุม
อย่างค่ะมีเรื่องน่าตื่นเต้นให้กับทุกคนคือทุกคนจะมีเพื่อนใหม่มาเรียนด้วยค่ะ อ่ะยินดีต้อนรับเพื่อนใหม่ค่ะ นี่อ่ะนักเรียนใหม่แนะนำตัวเลยค่ะ
ชื่อเด็กหญิงลดาค่ะ
อ่ะเพื่อนใหม่ชื่อระดาเป็นเด็กทุนด้วยนะคะ
เด็กทุน
คืออะไรอ่ะ
นักเรียนทุนน่ะเหรอคืออะไรแหมก็คือเด็กที่เรียนเก่งมากๆนะโรงเรียนก็ให้ทุนการศึกษาไงเรียนฟรี กินฟรี อยู่ฟรี เออพูดเล่นไม่ต้องอยู่ฟรีหมายถึงว่าเรียนฟรีกินฟรีเฉยๆนี่เธอรู้ไหมว่าระดาเนี่ยผอ.ต้องไปชิงตัวมาจากโรงเรียนอื่นเลยนะนี่แล้วเขาสอบโอเน็ตนะไปสอบกับรุ่นพี่นะชนะเลยได้อันดับหนึ่งเลยค่ะ
อันดับหนึ่งของโรงเรียนเหรอคะ
ของประเทศเลยค่ะ นี่เป็นไงล่ะอ่ะระดาไปนั่งที่เลยค่ะอ่ะระดาไปไปนั่งที่เลยค่ะ
ฮะดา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 มาเร็วมานั่งเร็วมานั่งเร็ว
อ่ะนี่นักเรียนคะเดี๋ยววันนี้เนี่ย
วันนี้เนี่ยครูจะไปประชุม
แหมรู้ได้ยังไงคะช่างรู้ใจจริงๆครูจะไปประชุมจริงๆพอดีครูมีประชุมนะทีนี้เดี๋ยวทำแบบฝึกหัดที่ค้างไว้นะเมื่อวานเนี้ยใช่ไหมค้างไว้ทำต่อเลยเดี๋ยวบอกเพื่อนด้วยนะระดาทำด้วยนะคะบอกเพื่อนด้วยนะว่าถึงหน้าไหนแล้วโอเคค่ะดูแลเพื่อนนะ
ได้ค่ะ นี่ระดาเธอรู้ไหมว่าทำถึงหน้าไหนเดี๋ยวเขาช่วยนะนี่ทำถึงหน้า
ไม่ต้อง ฉันทำทั้งเล่มอยู่แล้ว
ทำทำทั้งเล่ม <laughs> สงสัยเป็นเด็กใหม่ปรับตัวอยู่
ว่าแต่หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับอะไรอ่ะ
ครับนี่ครับไม่รู้จริงเหรอเนี่ย เฮ้ยเพื่อนๆกลางวันกินอะไรกันดี
พิซซ่า
ไม่เอาแฮมเบอร์เกอร์ดีกว่า ไม่เอาเอาไก่ทอดดีกว่า
รัตดาอยากจะกินกับพวกเราไหม
เฮ้อมีแต่จังฟู้ดทำลายสมอง
เขาด่าว่าเราโง่เหรอ
<laughs> ใช่สิครับเนี่ยครับกินแต่จังฟูทุกวันใช่ไหมนี่ตอนนี้สมองครับโดนทำลายไปหมดแล้ว <laughs> สมองถูกทำลาย
นี่เด็กๆคะแบบฝึกหัดถึงไหนแล้วทำถึงไหนแล้วคะ ว่าไงละดา
หนูทำเสร็จหมดทุกบทแล้วค่ะ
ฮะ
เออ
เออเก่งมากค่ะนี่เห็นไหมสมกับเป็นเด็กทุนจริงๆเลยเธอไม่ทำให้ครูผิดหวังเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวครูจะไปรายงานผอ.เลยนะนี่แล้วเด็กหญิงพิมพ์เป็นไงถึงไหนถึงไหนแล้วคะ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ
เด็กหญิงพิมพ์ครับเด็กชายครับ
ทำศูนย์น่ะ
อ้าทำไมอ่ะ
ของเมื่อวานครับก็ยังไม่ได้ทำเลยค่ะ
โอ้ตายแล้วครับผมอ่ะแล้วแพ้ล่ะ
ของเทอมที่แล้วยังไม่ได้ทำเลยค่ะครู
ว้า โอ้ยตายนี่ทุกคนคะเธอมีเพื่อนที่ดีเรียนเก่งเป็นเด็กทุนขนาดนี้เอาเป็นแบบอย่างค่ะดูแล้วทาสิแป๊บเดียวทำทั้งเล่มแล้วเธอต้องเอาเป็นแบบอย่างเธอทำอะไรกันอยู่ทำไมเธอถึงไม่ทำฮะ
หนูไม่ใช่เด็กทุนนี่คะ
อืมก็เป็นแบบนี้ไงแบบฝึกหงฝึกหัดไม่ทำถึงไม่ได้เป็นเด็กทุนไงอ่ะนี่หมดเวลาแล้วพักกลางวันพอดีอ่ะไปพักพักที่ห้องอ่ะ
เย้ นักเรียนขอบคุณขอบคุณค่ะคุณครูเล่นกันค่ะบ้าน
อ่ะไปไป
ระดาไปกินข้าวกันไหม
ดาดา ไปกินข้าวกันไหมอ่ะ
ไม่อะฉันจะอ่านหนังสือ
เด็กใหม่ปรับตัวอยู่
ฮ่าฮ่าเด็กถูกลืมกินข้าวเจเจมีมีปิงป่องชัดปิงป่องชัดชัดปิงป่องชัดปิงป่องชัดชัดปิงป่องชัด
เมื่อไรจะถึงตาเราอ่ะ
โอ้โหครับยังไม่ถึงตานายมาเจเจมีมีปิงป่องชัดปิงป่อง
ขี้ออกแล้
ไปห้องน้ำเลยไป
ว คิดออกแล้วลูกตาครับมาเล่นปิงปองใช้กับผมไหมครับ
ไร้สาระ
อาเจ้ย
ไร้สาระ
เขาด่าเธอ
เฮ้ย
อ่ะนักเรียนก็เป็นไงคะเรียนไปเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวการบ้านที่ให้เนี่ยให้ทำตอนนี้เลยนะคะครูจะไปประชุมค่ะ
อีกแล้
อ่าเนี่ยจะได้ไม่ต้องเอากลับไปทำที่บ้านทำ
ว
ซื้อไก่ให้ผมด้วยนะค่ะซื้อ
ตอนนี้ให้เสร็จเลย อะไรนะคะ
เค เอฟ ซี ให้ผมด้วย
เด็กชายครับผมทำการบ้านไปเดี๋ยวนี้เลยไปเดี๋ยวครูไปประชุมแล้วค่ะทำเดี๋ยวนี้ค่ะ
ครับทำกันบ้านอยู่เหรอวาดรูปเล่นน่ะ
รูปอะไรอะครับ
รูปหัวโล
หัวโล้นหรือหัวร้อนนี่มันต้องแบบ
นี่พวกเธอไม่ทำการบ้านกันเหรอ
ทำไปก็ทำไม่เป็นอยู่ดีอ่ะนั่นสิ คิดออกแล้วนี่ลดาเธอช่วยสอนการบ้านหน่อยได้ไหมอ่ะอันนี้เนี่ยที่ครูให้การบ้านอะไรก็ไม่รู้ยากมากเลยอะไรของครูก็ไม่รู้
การบ้านเป็นสิ่งที่ครูอะสอนมาหมดแล้ว ถ้าเธอทำไม่ได้แสดงว่าเธอไม่ตั้งใจเรียน
เฮ้ยเพื่อนๆลดาเขาหาว่าเราไม่ตั้งใจเลยอะนะ
เฮ้ยดาดูได้ยังไงอะ
เดี๋ยวฉันกลับไปให้แม่ฉันทำดีกว่า เหมือนทุกที
เหมือน อะไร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 
ครูบอกว่า วันนี้มีสอบ
ทำไมไม่บอกล่วงหน้า
ใช่ไม่ได้อ่านหนังสือมา อืมนะแล้วดาจะช่วยติวให้ฉันหน่อยนะ นะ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  นะขอร้อง
ดาติวให้เราหน่อยนะ ขอร้องที่เคารพรักหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับอะไร
นี่ครับหนึ่งวันหนึ่งไม่ต้องติวแล้วติวให้ฉันหน่อยนะ
ไม่ต้องติวให้นะต้องติวให้
วันนี้สอบเสร็จสวัสดนะนะ
นะ
นะนะขอ
หยุด เนี่ยพวกเธอเวลาเรียนก็ไม่ตั้งใจเรียน แล้วก็มาให้ฉันติวเนี่ย ฉันก็ต้องอ่านหนังสือของฉันไหม
นี่ เด็กๆโอ
นัก้เรียนทำความเคารพสวัสดีค่ะคุณครู
ยนี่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  สวัสดีค่ะทำไมมานั่งตรงนี้นี่นี่วันนี้จะมีสอบนะคะไปนั่งไปนั่งไปนั่งเด็กหญิงแพรเด็กหญิงครับไปนั่งเร็ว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 จะสอบแล้วเร็วเร็ว
ครูเด็กชายครับไม่ใช่เด็กหญิงครับ
พูดผิดพูดผิดอ้าวเตรียมสอบค่ะเริ่มทำข้อสอบได้ห้ามลอกกันนะคะนักเรียนลอกกันครูรู้นะอืม อ่ะตั้งใจทำอย่าลอกกันนะคะเด็กๆ
เฮ้ย คะ
ครูคะ เพื่อนลอกข้อสอบค่ะ
ครับไม่ได้ลอกข้อสอบ
ฮะเด็กชายครับทำไมทำอะไรตรงนี้เนี่ย
ไม่ได้ลอกข้อสอบ
เธอลอกข้อสอบเพื่อนเดี๋ยวหัวไปติดเลยอะ
ไม่ได้ลอก
แล้วเธอมาทำอะไรอะ
มานอน
มานอน ไปที่เลยไปที่เลยไปที่เลยเร็วๆตายแล้วไปที่เดี๋ยวนี้
ไม่ อยากนอน
ครูคะนอกจากครับ
อะไรคะ
พิมพ์ก็ลอกค่ะ
ฮะ
แพรก็ลอกค่ะ ทุกคนลอกหมดเลยค่ะ
เฮ้ยครับโอ้โหไม่ได้แล้วนี่
หนูไม่ได้ลอกนะคะหนูยังไม่ได้ลอกเลยเนี่ยหนู
ไม่โอ้โหนี่ไงเหมือนเป๊ะ ทุกคนสอบตกยกเว้นรัตดาคนเดียวเลยค่ะเอาเอาของเพื่อนไปเลยเหรอครับเอามานี่เดี๋ยวนี้นะ
เฮ้ยไม่เข้าใจเลยจริงๆแล้วดาเป็นอะไรเนี่ย
ก็เขาเป็นนักเรียนทุนไง
อะจุดรู้แล้วว่าเขาเป็นนักเรียนทุน แต่ทำไมเขานิสัยแบบนี้
นั่นสิทำไมเขาไม่รับพวกเราเลยอ่ะขอให้สอนการบ้านก็ไม่ยอมสอนขอลอกข้อสอบก็ไม่ยอมให้ลอกกันนิดเดียวเองอ่ะ
เฮ้ยพวกเนี้ยไม่ตั้งใจเรียนเลย เนาะ ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยฉันปวดที่แคบอยากไปห้องน้ำช่วยด้วย
นั่นสิไม่เข้าใจ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮ้ยเออลาดาเหรอ
ช่วยเราด้วย
เธอเป็นอะไร
ฉันติดอยู่ในห้องน้ำ
ฮะเออไม่ช่วยหรอกที่ฉันขอความช่วยเหลือ เธอยังไม่ช่วยฉันเลย
ช่วยด้วยฉันปวดที่แคบอ่ะช่วยด้วย ช่วยด้วย
ไม่พิมพ์เธอจะไม่ช่วยลาดาจริงๆหรอเขาติดอยู่ในห้องน้ำนะ
เออต้องช่วย
กลัวที่แคบกลัวที่แคบอ่ะ
เฮ้ยฉันก็พูดไปงั้นแหละฉันก็ช่วยนั่นแหละ เฮ้ยลดา
ระดาเป็นยังไงบ้างเนี่ยโอ้ตายแล้วสลบอุ้ยฟื้นแล้วค่ะฟื้นแล้วฟื้นแล้ว
ฟื้นแล้ว
เป็นไงบ้างลูกเป็นไงบ้างคะ
ครูคะหนูติดอยู่ในห้องน้ำอะค่ะ
เอาครูรู้แล้วค่ะ
แล้วเพื่อนๆอะก็ไม่ช่วยหนูเลยเพื่อนนะคะไม่มีน้ำใจใจร้ายเห็นแก่ตัว
เออครูก็ว่าใช่ค่ะใจร้าย
เพื่อนๆใช่ไหมคะ
ไม่ใช่อะระดานั่นแหละค่ะ ครูจะบอกให้นะคนที่ช่วยเธอออกมาจากห้องน้ำก็คือเพื่อนๆเหล่านี้แหละค่ะ อ่าจริงๆนี่แล้วระดานะครูรู้นะที่ผ่านมาเนี่ยคนที่ไม่มีน้ำใจให้เพื่อนน่ะคือใครก็คือระดาเพื่อนๆขอความช่วยเหลือเพื่อนๆต้องการเป็นมิตรกับระดาแต่ระดาไม่เอาเลยเธอมาโรงเรียนนี้เธอต้องการอะไรคะ
ความรู้ไงคะ
ใช่ความรู้ก็คือเป็นเป้าหมายหลักแต่ว่ามิตรภาพเนี่ยก็มีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันนะคะเธออยากได้น้ำใจจากเพื่อนเธอต้องให้น้ำใจเขาก่อนคือสมมุติว่าเพื่อนๆเนี่ยขอให้ระดาเนี่ยช่วยสอนการบ้านหรือว่าติวอย่างเงี้ยเรามีความรู้เราก็ช่วยเขาหน่อยใช่ไหม่
ใช
อ่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าลอกข้อสอบแบบดักใจครับเนี่ยก็ไม่ได้นะฟ้องครูแล้วทำถูกแล้วทำถูกแล้วค่ะ
ครูคะหนูเข้าใจแล้วค่ะ
ดีมากจ้า
เพื่ อนๆเราขอโทษนะ
อืมไม่เป็นไรเรามาเป็นเพื่อนกันนะ อืมคัดมา